สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในบ้านฝั่งเพนะครับ หมู่หนึ่งตำบล พรสวรรค์ อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีโรงสีเป็นของตัวเองด้วยครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เอ่อแล้วก็มีการแปรรูปนะครับ แปรรูปข้าว ข้าวเปลือก เจ้า ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ และก็บรรจุเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มด้วยนะครับ นี่ครับเรามารู้จักกับประธานกลุ่มนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แหมโอ้ยรู้จักดี <laughs> อันนี้คือพี่สมานโตนันนะครับ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
โอ้พี่เขาเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ชื่อเต็มๆของกลุ่มชื่ออะไรพี่สมาน
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์เกษตรผสมผสานหมู่หนึ่งบ้านฝั่งเพ อำเภอนาจะหลวย
โอ้ โอ้โหชื่อยาวจริงๆผมจำไม่ได้ครับเพื่อนๆครับ
ว่ามันพาพาเวทครับ
<laughs> อันนี้คือโรงสีนะครับพี่สมานใช่ไหม
ครับ ครับโลกสีที่ได้เราเราได้งบประมาณของเอ่อและ งบประมาณงบงบพัฒนาสี่สี่จังหวัดนะครับ
อ๋อเป็นเป็นโรงสีที่ได้ รับมาจากงบประมาณพัฒนาสี่จังหวัด
กลุ่มกลุ่มสี่จังหวัด
กลุ่มสี่จังหวัดอ๋อ
ครับ
ขนาดกำลังสีเท่าไหร่พี่สมาน
ประมาณสองตันครับประมาณสองตันต่อวัน
โอ้สีได้สองตันต่อวันครับเพื่อนๆแหมใช้ได้เลยครับ
ได้ทั้งข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาวครับ
อ๋อ
คัดข้าวไปที่หนึ่งก็ได้ด้วยครับตัวนี้
อื ม
เป็น
สีได้ทั้งข้าวกล้องนะครับ
และข้าวขาว
ข้าวขาวก็สีได้นะครับได้ทั้งสองประเภท เอ๊ะได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะนำผลผลิตของกลุ่มไปวางขายที่ตลาด
ที่ว่าการอำเภอ
อ๋อที่ว่าการอำเภอนาจะหลวยนะครับพี่สมานพาไปดู กระบวนการแพ็คหลังจากสีแล้วหน่อยครับเห็นว่ากำลังทำกันอยู่ครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
ครับครับ
ตอนนี้ผมเป็นคนชอบต้นไม้ครับเรื่องกำลังปลูกใหม่
ฮะ โอ้โหเออ
อีกสองปีข้างหน้ามันก็จะได้งามครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆอืมอันนี้อะไรนี่ครับทำอะไรกันครับเนี่ย
ครับ
เลือกเลือกเขาเลือกเลือกให้มันบ่งามออก
เลือกเขาคัดเขาอันใดตัวอันตัวใดมันบ่งามมาออกค่ะ
เขาแก้มเขาแก้มครับ
อ๋อคัดคัดข้าวนะครับเพื่อนๆ เขาคัดด้วยมือนะครับ
handmade ครับ
ไม่มีเครื่องคัดนะครับ โอ้โห
เครื่องคัดราคาเป็นล้านครับ
อ๋อเครื่องคัดราคาเป็นล้านครับ แต่ว่าเราใช้คนคัดนี่ โอ้โห บางท่านบอกว่าที่นี่ก็หลายล้านแล้วครับ <laughs> โอ้ใช้ใช้วิธีการคัดด้วยมือนะครับ
อ่า
มือ
อ๋อ
ใส่แรงงานคน
อ๋อใช้แรงงานคนเฒ่าคนแก่ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ โอ้โห ถูกต้องเลยครับ
นี่ละงานคนแก่
อ๋อ งานคนแก่ขอเบิ่งหน้าแน่ว่าคนแก่แก่ซ้ำไหน
หกสิบกว่าปีแล้วค่ะ
<laughs> โอ้สวัสดีครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบเอ็ดละค่ะนี่หกสิบสาม
หกสิบเอ็ด โอ้อีกท่านหนึ่งก็หกสิบสามนะครับ อ่าท่านแรกนี่คงจะแปดสิบห้าใช่ไหมครับ ขอขอขอชมหน้าหน่อย เดี๋ยวหันมาชัดๆหน่อยสิ โอ้ยไม่ใช่ครับนี่เพิ่งสามสิบห้าครับ
กำลังสิสิบแปดสิบเก้านี่
<laughs> แหมก็พูดหยอกกันไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับแหม่เน้นใช้ มือครับ
เน้นใช้แรงงานใช้ใช้
กว่า
handmade ครับ handmade ครับ
แรงงานก็
กว่าจะได้ผลผลิตมาสักหนึ่งกิโลเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับเพื่อนๆมาดูผลผลิตกันนิดหนึ่งครับนี่ครับนี่ครับที่แพ็คใส่ ถุงเรียบร้อยแล้วพ่อประธานสมาน
ครับครับ
มายกโชว์หน่อยเร็ว
อันอันนี้ อันนี้
ตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นเป็นถุงหนึ่งกิโลครับตัวนี้เป็นอัดสุญญากาศจริงๆ
เขาเขายังเขายัง
ตัวนี้ข้าวหอมข้าวข้าวหอมมะลิเป็นข้าวกล้องครับ
อ๋อ อ๋อข้าวกล้องหอมมะลินะครับอันอันนี้แหละครับสีแดงนะ
ตัวนี้เป็นข้าวข้าวเป็นข้าวเหนียวเป็นเหนียวเหนียวแดงครับ
อ๋อ เหนียวแดงนะครับ
ครับเหนียวเหนียวแดงครับ
ครับ
ตัวนี้บรรจุแพ็คสุญญากาศอย่างนี้ครับเก็บใช้ ใช้เก็บยาวนานได้หลายปีครับ
อ๋อไอ้เครื่องเครื่องแพ็คนี่ มีอยู่ที่กลุ่ม
ตัวนี้ครับ
อ๋อนี่เองครับเพื่อนๆครับนี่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 โอ้มีเครื่องแพ็ค
ตรงนี้เลยครับครับตัวนี้ครับ ครับแพ็คแพ็คแพ็คสุญญากาศ
ของของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ
ตัวนี้เรามีเครื่องแพ็ค ของของเราเองครับตัวนี้เป็นข้าวข้าวข้าวขาวแล้วครับข้าวหอมมะลิหนึ่งถึงห้า
อ๋อ อันนี้ถุงละกี่กิโลพี่
ถุงห้ากิโลครับตัวนี้
โอ
ตัวนี้เขาเราขายราคาย่อมครับตัวนี้ที่เราขายแค่สามสิบบาทครับปีนี้
้ เฮ้ย
ครับ
ถุงละเท่าไหร่
ถุงถุงละห้าสิบบาทครับ
อ๋อแม่คิดว่าถุงละห้าสิบบาทเพื่อนๆ
กิโลละสามสิบบาทครับ
<laughs> กิโลละสามสิบบาทนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
กิโลสามสิบบาท แต่แต่ แต่ตัวนี้เราเราเราขอค่าสุค่าสุญญากาศหน่อยเราขอเป็นสามห้าครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สมาน
ครับ
ข้าวเนี่ย ตั้งชื่อยี่ห้อว่าอะไรเนี่ย
เราตั้งชื่อว่าข้าวฮักลำโดมครับ
อ๋อข้าวฮักลำโดมนะครับเพิ่งตั้งชื่อตะกี้ใช่ไหมเนี่ย
มีสติ๊กเกอร์ครับมีสติ๊กเกอร์ใช้สติ๊กเกอร์
<laughs> เออก็พูดล้อเล่นไปอย่างนั้นแหละครับแหม ก็เป็นข้าวหอมมะลิและก็ข้าวเหนียวในพื้นที่ของบ้านฝั่งเพนะครับและก็พื้นที่บริเวณใกล้เคียง เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่น่าสนใจมากทีเดียวครับดำเนินการโดย ชาวบ้านในหมู่บ้านฝั่งเพเนาะพ่อสมาน
ครับ นี่เราตัวที่มันมันเรามีสติ๊กเกอร์ครับ
อ๋อมีมีอ่ามีสติกเกอร์ยังไม่ติดอืมอ่าลองติดให้ผมดูหน่อย
นี่ครับ เออแม่นอยู่
อ่ะ
ข้าวหอมมะลิอยู่
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
เออข้าวฮักลำโดมครับเพื่อนๆข้าวฮักลำโดมจริงๆด้วยตั้งชื่อมานานแล้วครับไม่ใช่เพิ่งตั้งตะกี้ครับ
ข้าวหอมมะลิ ข้าวฮักลำโดมข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผลิต้โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มออมทรัพย์
<laughs> โอ
บ้านฝั่งเพครับครับครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิด มี เพื่อนๆที่เขาชมคลิปที่ผมนำไปลงใน YouTube เนี่ยแล้วเขาอยากได้
ตามเบอร์โทรนี่เลยครับ
ฮะ
ตามเบอร์โทรนี่เลยครับ
อ๋อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเบอร์โทรของพี่สมานเนาะ
ครับครับ
โอ้เพื่อนๆอ่านเห็นไหมครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สอง
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า หกเก้าแปดศูนย์ศูนย์ครับแหมขอสาย
เก้าแปดศูนย์ ครับ
พี่สมานโตนัน
ได้เลยครับ
อ่าได้เลยนะครับโอ้โห น่าสนใจทีเดียวเพื่อนๆปลอดสารพิษใช่ไหมพี่สมาน
ครับปลอดสารพิษครับ
ไม่เคยใช้สาร
ครับ
ยาเยอะอะไรที่มันเป็นอันตรายใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ ครับตัวนี้ข้าวเราเป็นข้าวข้าวข้าวจากเกษตรกรโดยตรงครับ
อ๋อ เพื่อนๆสนใจอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับติดต่อตามเบอร์ที่ผมแจ้งไว้ตะกี้นะครับ
เราเราเอ่อเรามีข้าวมีทั้งข้าวกล้อง ข้าวกล้องข้าวหอมมะลิข้าวเหนียว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ข้าวข้าวไรซ์เบอรี่เราหมดแล้วปีนี้เรา เราเราจำหน่ายดีมาก
อื
ขายดีมาก
ม
ข้าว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 ไรซ์เบอรี่หมดแล้ว
โอ้ยผมส
ข้าวเหนียวแดงก็เหลือน้อยเหลือน้อยแล้ว
อ๋อครับผมครับผม
เหลือสี่ถุงเนี่ย
แล้วกว่าจะคัดเลือกได้สัก หนึ่งกิโลนี่ไม่ธรรมดาเลยครับเพื่อนๆ ใช้เวลา คัดแยก
ก็ ก็พอประมาณนะครับ
เออโอ้โหย
มันมันมีทั้งเราเราเราไม่มีเราไม่มีเครื่องเครื่องเครื่อง
เงียบคัด
ยิงสีเขาว่าเครื่องยิงสีเนี่ยราคาเป็นล้านครับ
เออเราก็ใช้นิ้วยิงเอา
เราก็อะไรอะไรยิงยิง
เออเราใช้นิ้วยิงเอา
เอาสิบนิ้วอีกเอาสิบนิ้ว
โอ้สุดยอดเลยครับความมานะพยายามของของของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านฝั่งเพนะครับ แยกคัดออกไปทีละเมล็ดเมล็ดเมล็ดนะครับ แล้วก็กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุถุงให้พวกเราได้ ซื้อไปรับประทานกันนะครับ สนใจราคาเป็นกันเองครับ กิโลละแค่สามสิบกับสามสิบห้าบาทเนาะพ่อสมานเนาะ
ครับใช่ครับ
อู้สุดยอด
เป็นข้าวสุขภาพเก็บไว้ได้นาน
ครับ
อืมใช่
เป็นยิ่งเป็นข้าวกล้องครับเพื่อเป็นสุขภาพจริงๆเป็นข้าวกล้อง ไปกินแล้วมันเป็นสารมีมันมีสารกาบ้าอะไรกันเพราะว่า
อืม
ไม่ใช่กาบ้าหรือกาดีก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ
กินแล้วมันรักษาสุขภาพครับป้องกันโรคมะเร็งครับ
<laughs> โอ้ย เออเออ
ป้องกันโรคมะเร็งป้องกันโรค
มีมีวิตามินสูงมีวิตามินสูงเออ
เออป้องกันโรคปวดแข้งปวดขา
ข้าวฮักลำโดมครับเพื่อนๆ โอ้สำหรับคลิปนี้พี่สมาน
ครับ
นั่งลงหน่อยสิ
ตอนนี้อากาศร้อนมากครับป้าว่าถ้าถ้าฝนจะตกกับมันฟ้าจะ
เออ เออพี่ๆ อ่าทุกทุกท่านนะครับหันหน้ามาทางนี้นิดหนึ่งเนี่ยโอ้โหเห็นชัดแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าอายุอานามบวกกันเนี่ยน่าจะสักสี่ห้าร้อยปีครับ <laughs> โอ้ยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านฝั่งเพได้นะครับช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเนาะ
ครับครับครับ
เออสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่สมานแล้วก็สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านฝั่งเพทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมยังไม่ทันได้สวัสดีเลย <laughs> เอ้ยเพื่อนๆชอบคลิปนี้
คนไม่เป็นดารา
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับแล้วก็ กดไลค์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอาบ้านฝั่งเพกับพ่อเนาะเออ
ครับครับ
<laughs> สื่อมันยาวโพด สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
เออได้เวลาสวัสดีแล้ว <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ภาคผู้การยัง